พี่น้องไปฟังบอสบิ๊กเพิ่นเว้าคลิปนี้จ้ะ ไปฟังบอสบิ๊กเว้าคลิปนี้ผู้ใด อั่น คนอยู่ในวงการที่เคยรักเคยแพงกัน โอ๊ย บ่รู้ว่าอยู่ในวงการหรือบ่อยู่ในวงการเด้อพี่น้อง คนที่เคยรักเคยแพงเคยพึ่งพาเคยช่วยกันน่ะแหม กับบอสบิ๊กแหม ตอนนี้ผู้ใดหายไปรึพี่น้อง ผู้ใดหายไป สาวบึงกาฬละสงสัยว่าต้องมีอิหยัง บอสบิ๊กเพิ่นก็เว้าประมาณว่าอิจฉานี่ล่ะพี่น้อง อิจฉาเลานี่ล่ะ มีผู้ใดรึพี่น้องรึที่เป็นแบบนั้น เห็นเพิ่นอายุน้อย เพิ่นได้ดี เพิ่นรวยไวก็สิอิจฉาเพิ่นเดะเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาไปฟังคลิปกันพี่น้อง เลาเว้าเกี่ยวกับนี่ล่ะ กับ อั่น คนอิจฉากันแล้วก็กับลูกกับเต้าเลานี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิไปเสริมฮอดดังพู้นเดะพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปกันจ้า ไปฟังฟังเลาเว้า ประเด็นที่คาใจที่สงสัยอีหลีก็คือ มีคนอิจฉาพี่น้อง อีหลีอีหลอนี่ล่ะ ฟังฟังเลาเว้าน่าจะมีเรื่องหนักใจกับอันนี้นิดนิดอยู่พี่น้องเอ้ย แต่เลาก็สิตัดอกตัดใจแล้วล่ะว่าบ่คบคนนี้ดีกว่า เห็นหน้าก็แค่คุยกันก็ได้จั่งซี้นะพี่น้อง สงสัยผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกสาวบึงกาฬนำแหน่เด้อจ้า อยากรู้แรง คิดบ่ออก ไปฟังคลิปจ้า
เห็นเบิร์ดสุอยางอ่ะล่ะบ่ต้องพี่น้องบ่ต้องคอมเมนต์ดอกข้อยเห็นเบิดล่ะอ่านี่ข่อยบ่แม่นคนซีเรียสพี่น้อง ตั้งแต่ตั้งแต่ผมหยุด หยุดพูดถึงคนอื่น หยุดตามเกมหยุดอะไรอย่างเงี้ยหยุดผมอยู่อย่างเงี้ย ชีวิตมีความสุขมาก จริงๆ ไม่อยากมีปัญหากับใคร ไม่อยากทะเลาะกับใคร ไม่อยากมีประเด็นกับใคร ตอนเนี้ยมันทำสิ่งเราที่สิ่งเหล่านั้นที่มันผ่านมากับเรา มันทำให้เรารู้ว่า เออ คนที่เรา คนที่เราเคารพนับถือ คนที่เรารักเราอะไรเงี้ย บางคนเนาะ ถึงเวลา ถึงเวลาย่ำยีก็ย่ำยี ถึงเวลาอิจฉาก็อิจฉา ก็เลยทุกวันนี้ก็เลยเลือกคนเลือกเลือกคบคนน่ะ เออ สมัยก่อนเรามันก็เป็นกระแส มันก็เป็นไวรัลใครก็อยากจะเข้ามาหาเรา เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เราก็อ้ารับแขน เป็นคนจริงใจกับทุกคนอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย ทีเนี้ย มีประเด็นนั่นนี่นู่น ก็เลยบ่ค่อยคบบ่ค่อยอยากไปหาคนมาไหน <coughs> ขันคนเขามาหาก็เป็นญาติด้วยคนอิจฉาเรามัน คนอิจฉานี่ไม่ได้ มันมันมัน มันดูออกไหมยิ่งยิ่งเราอายุน้อยเนาะเราทำอะไรมันก็ พอไปได้เนาะเราทำอะไรมันก็ดูเป็นเป็นเป็นดูดีไปหมดโอ้เหลี่ยมตาพี่น้องขออนุญาตด้วยมันเหลี่ยมมันมันเป็นสนามบินไหมมันเหลี่ยมตาไหม เลี่ยมตาเหลื่อมตา ขนาดเราทำอะไรมันก็เป็นมันก็เลยเป็นแบบดีไปหมด แล้วเวลามันเกินหน้าเกินตาบางทีเนาะ เหมือน ตั้งแต่มา ไม่รู้ว่ามันรู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่า รู้สึกว่าการที่เราเด่นเราดังเนี่ยบางทีมันก็ ไอคนที่บอกว่ารักเรานักหนาเนี่ยไอคนนี้แหละที่มันจะอิจฉาเราเองมันก็มีอย่างนั้นนะ ผมก็เพิ่งเรียนรู้ว่าเออว่ะ เท่ากับว่าคิดว่าเราเป็นเด็กน้อยแหมเราเป็นเด็กน้อยคือเราก็คิดว่าคนที่เขาชมเราคนที่เขารักเราคนที่เขาพูดถึงเราคนที่ไปมาหาสู่กันเนี่ยมันจะต้องแบบ ไม่อิจฉากันแต่ว่าไม่ใช่ ยิ่งคนสนิทกันยิ่งรักกัน เคยไปกินอยู่ด้วยกันนี่มันอิจฉากันแหมข่อยก็เลยโอ้ คือบ่ยินดีนำคนอื่นว่า เออ เห็นพี่ได้ดีเห็นอายได้ดีเห็นน้องได้ดีคือบ่ยินคือบ่ยินดีกัน แต่ส่วนตัวข่อยนี่ข่อยเป็นคนมักส่งเสริมคนเนาะ ข่อยผมไม่ใช่คนที่แบบว่า ผมไม่ใช่คนที่แบบว่า เห็นเขาเห็นเขาระบีปาก หน้าหน้ายิ้มแต่ว่าในใจอิจฉาเขาอะไรเงี้ยผมไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นคือ ยิ่งให้อยากได้คนในองค์คนในองค์กรบริษัทผมเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆในวงการเนี่ย ผมก็ไปช่วยผมก็ช่วยช่วยเหลือเขามาเยอะบางคน สมัยบางคนไม่ไม่ไม่รู้จักการสร้างสร้างรายได้อันนั้นอันนี้ในออนไลน์ผมก็สอนหมดผมก็ไม่เคยว่าเนี่ยหลังๆมาก็มีอินฟูมาพูดว่าเออผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แนะนำจนได้ลาออกจากงานทุกวันนี้ก็เป็นอินฟูชื่อดังอันนี้ไม่เอ่ยอันนี้ไม่บอกว่าใครนะแต่แต่เขาพูดเอง อะไรเงี้ยเราก็ไม่เราก็ไม่ไปนั่งทวงบุญคุณแต่ว่า เรามีแต่ความหวังดีต่อคนรอบข้างเรามีแต่ คือเรามีแล้วเราได้เราเราพออยู่แล้วเรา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 เห็นโอกาสเห็นเงินเนี้ย เราก็ว่าเออมูเจ้าคือว่าเฮ็ดนั่นสิ หลายคนที่มา หลายคนที่เคยมาบอกสื่อสารเคยมา เคยไปเคยมาหากันนั่นแหละ แต่พอวันหนึ่งมาเราได้ คือคุณก็ได้ดีเราก็ได้ดีก็ต่างคนต่างได้ดีสิ ทำไม เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ก็คงรู้แหละว่าเออ เอฟ ซี กับหัวผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่มีผู้ใดมีจักคนที่จริงใจกับข่อยถือบอกเจ้าก็สิฮู้แล้วว่าคนที่มา support ข่อยผู้ใดเนี่ยที่จริงใจ ออมแอม อะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งใครที่มาอยู่รอบข้างเราอะไรเงี้ย มันกลายเป็นอิจฉาเราเราก็เลยกลายเป็นอยู่ยาก ปัญหามันตามมาทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่าอ่ะ เห็นไหมทำอะไร ทำอะไรมันออกมามันก็ปังไปหมด เฮ็ดวงดนตรีออกมากับคนจ้างบึมบึมบึมเกิดหมู่บ้านนี่เฮ็ดเกิดหมู่บ้านข้านมือกวน เฮ็ดวงดนตรีขึ้นมาเฮ็ดขึ้นมาบ่อนหกเจ็ดเดือนก็ประสบความสำเร็จ คนก็ฮู้จักเป็นที่วงกว้างก็เกิดการไม่พอใจเกิดการ เบปากใส่เราเราก็ไม่ยังไม่ซีเรียสนะเราก็แค่สงสัยแล้วเราก็ไม่โกรธเราไม่โกรธไม่เคืองไม่ใครแต่ว่า ทำไมคนเหล่านี้ยังมีอยู่ ในเมื่อต่างคนต่างมั่งต่างมีต่าง อะไรเงี้ยก็เลย บอซ่าดอกบอซ่าแล้วก็แล้ว เห็นกันกับบอกกันแต่ว่ากันเสียไปสูงสิงเนี่ยก็ว่าเอ้าคนประเภทนี้พูดว่าพูดถึงว่าดอกว่า เพราะว่าเจอกับตัวแล้วมานั่งคิดแล้วโอ้ เรามันอายุน้อยเกินไป เรามันได้เร็วมีเร็วเกินไปจน เขา ต่อหน้าเขาก็ดีอยู่แต่ว่าลับหลังโอ้ เป็นตาย่านมาก เป็นตาย่านมากบอกเลย ทำวงเล็กๆคนแบบ คนแบบจ้างคนแบบเมตตาเขาเนาะ เอฟซีเมตตาเขา ก็เป็นเขาก็เป็นคัดหูคัดตา เป็นว่าถึกท่าถึกตาเป็น อะไรเงี้ยสมมุติ หรือเราเปิดร้าน สร้างบ้านหลังใหญ่โตมีอาณาจักรฟินอาณาจักร โตเกียว เกิดมาบ้านข้ามก่อน มึงคือมาเก่งกว่ากูแท้ อะไรอย่างเงี้ย ใคร คอยละเห็นเด็กหน่อย รุ่นเด็กหน่อยรุ่นใหม่ซุมือนี่พากันเก่งพากันไม่งั้นไม่ข้ามเดี๋ยวข่อยอุ้ยข่อยชื่นชมเลยเดี๋ยวข่อยยินดีนำเลย เพราะอะไร เพราะสังคมและประเทศเราจะได้มีคนพัฒคนเก่งๆสร้างพัฒนา คือจังเฮ้านี่ เฮ้าเป็นผู้บริหารเฮ้าเป็นเจ้าของนี่วงเจ้าของค่าย คนก็ได้กินได้อยากนำเฮ้าเฮ้าคือภูมิใจเฮ้าก็ไปนั่งคิดแต่อิจฉาคนอยู่หัน ข่อยเป็นคนลักษณะคือผู้หญิงแต่ข่อยบ่แม่นนิสัยผู้หญิง นึกออกบ่ ข่อยว่าข่อยเป็นคนหน้าข่อยเป็นคนบุคลิกเป็นผู้หญิงแต่ข่อยบ่เป็นคนจิริจอกหลอกคือผู้หญิง อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมัน ไม่รู้ บางคนน่ะ ไม่ได้บุคลิกเป็นผู้หญิงนะแต่นิสัยเป็นผู้หญิงก็มีอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้เป็นตายาก อันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าอะไรแต่พูดถึงว่า ในภาพแวดล้อมที่เราเจอมาเราก็เลยเรียนรู้ไปเราก็เลยพูดถึงตัวเราเองนะอันนี้พูดตัวเองว่า ถ้าเราไม่อยู่กับใครแล้วเราไม่สบายใจเราก็ไม่อยากไปเจอ ถ้าเจอกันก็ทักทายได้แต่ว่า ถ้าจะให้ไปยุ่งไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็คงบายอะไรอย่างเงี้ย เพราะจาก จากคนรักกันไปเป็นคนมามาเกลียดกันเนี่ยเพราะเรื่อง ตลกตลกเนี่ยบางทีมันก็ตลก เพราะเพราะเรื่องที่เรามีประสบความสำเร็จเร็วทำ วงดนตรีทำค่ายเพลงออกมา ได้เร็ว แล้วมันมีอะไรออกมามันก็เป็นเป็นโลเป็นผ้าเขาเรียกอะไรเป็นโลเป็นอะไรเป็นภาษาว่าเป็นโลเป็นไพ่ที่เฮิน เขาเรียกว่าอะไรเป็นโลเป็นไพ่หรอภาษาอีสานมาเอิญมาเอียง มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราหรอกพูดถึงว่าถ้าใครไม่พอใจเราเราเราเป็นชิ้นเป็นอันหรอเออ เราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหมดไงมัน แต่ตัวผมเองนะถ้าผมก็เลยมองมุมกลับไปว่า หรือเรามันเป็นตาสังวะ ก็ไม่นะฉันก็เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนๆถ้าเกิดคนในวงการฉันก็เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนๆถ้าในสังคมฉันก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งอยู่นะ ฉันก็ไม่ใช่เป็นคนแบบ มักบ่อยคนแหม่ อืมเมื่อคนมักแบบ ไปเคลียร์เบิ้งติดต่อกันเห็นเขาไม่ข้ามสายเราก็เป็นชีดสร้างของสิโอ้บ่ได้ดิ ใจเรามันจะทุกข์ด้วยถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะใจมันจะทุกข์ดิ ความใจกว้างของเรานี่ สมัยก่อนนี่บอกตรงว่า สมัยก่อนทำ ตอนทำกลุ่มปิดใหม่ๆเนาะ อันนี้พูดท้าคำหลังไม่ได้พูดถึงอะไรไม่ได้พาดพิงใคร สมัยก่อนกลุ่มปิด กลุ่มปิด ของเราของผมเนี่ยเป็นเจ้าที่ขายได้ คืนละสามล้านก็มี สองล้านก็มี ในยุคโควิดอ่ะ เบิดบานเบิดเมืองเขาพากันตกงาน ตะกี้ อ่า เบิดบานเบิดเมืองเขาพากันตกงานตะกี้เด้อ หมู่ข่อยพากัน ขายบัตรได้คืนละสามล้านอันนี้ย้อนไปห้าห้าปีที่แล้ว ขายบัตรขายบัตรได้คืนละสามล้าน เดือนหนึ่งเป็นเท่าไหร่เป็นสิบสิบล้าน แล้วขายมาอยู่เป็นสามปีช่วงโควิดเขาพากันเจ๊งไปเลยพวกฉันพากันมีเงินตอนช่วงโควิด เออช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงที่รุ่งเรืองตอนนั้นนะ ชีวิตที่ชีวิตที่เชื่อชีวิตที่รุ่งเรืองแบบเงินเข้าสุดๆเนาะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โควิด และเราพลิกผันโควิดให้เป็น เอาตรงว่าไล่จากมือถือเครื่องเดียว บ่าวผู้ไทยเนี่ย ผมก็เป็นคนเอามาไลฟ์ อ่าในในวงอ่ะผมเอามาไลฟ์ตั้งแต่คนแรกเลยผมเป็นคนจ้างเองมาแต่แรก แต่ก่อนมันไม่มีกล้องใหญ่แต่ก่อนมันจะเป็นโทรศัพท์ ไลฟ์ผ่านมือถือ ผมก็ไปเอา กล้องบ่าวผู้ไทยมาเนี่ย มาไลฟ์ บ่าวผู้ไทยจะรู้ดีว่า เราขายได้เท่าไหร่ สมัยก่อนคือพูดว่าอันนี้พูดถึงว่า แล้วทีเนี้ย ยุคนั้นเนาะ ก็มีเราก็ไม่ได้แพงเขากับไม่ได้แพงความดูความสามารถเลย ใครเข้ามาถามเข้ามาพูด ถ้าเป็นถ้าย้อนถ้าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงอ่ะจะรู้เลยว่า ผู้ใดเขามาหาตะกี้ กระแบงปั่นเบิด เขามาขอข้อแลบ เขาเอื้อนเข้าไปไล่แบ่งเครื่องละเงินแบ่งเครื่องกันกระแบ่ง ใครมาคือสมัยก่อนมันมีแค่สองวงที่ทำได้นะครับมีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับ นี่แหละ จุดจุดจุดฟินแลนด์จุดจุดจุดฟินแลนด์นี่แหละมีสองวงนี้ตีคู่กันมา ตีคู่กันมาในในช่วงโควิด แต่พวกผมจะทำบ่อย ผมจะเสียบ่อยเพราะว่า ช่วงนั้นคิดว่ามันคนมันติดคนมันเขาดูเราเขาซื้อเรา ขาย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  ช่วงดราม่า ไอ้นุ่น คือละสามล้านสองล้านสามล้าน สองล้านสามล้านอยู่อย่างนั้นอ่ะ ขายเดือนหนึ่งขาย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 อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอ่ะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมีกี่อาทิตย์ แล้วคนก็มาขอความรู้จากเรามาอัดอัดคลิปอัดอะไรแล้วก็เอ้าคือเฮ็ดแต่คือเก่งแท้น่านี่ อะไรอย่างเงี้ย คือ พูดให้ฟังว่าเราก็เป็นคนที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาตลอดนะเออ เราก็เราก็ไม่ได้ไปจะสั่งต่อใครนะแต่ว่าถ้าเขาจะสั่งเรามันก็ไม่ผิด เพราะเรามันก็ไม่ตาสั่ง จนพัฒนามาเป็นกลุ่มปิดกลุ่มปิดมา มันมันไม่มีใครทำได้หรอกในยุคนั้นน่ะ มีไม่กี่วงที่ทำได้เป็นหมื่นใบมีวงสาวน้อยกับ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ กับอันจุดๆฟินแลนด์เออนั่นแหละ คือเราก็เป็นคนแบบนี้มาตลอดเวลาเราไม่เคยว่าเราช่วงที่เราดังมากๆใครเข้ามาหาเราก็ต้อนรับหมด ถูกไหม ช่วงที่มีลูกคนแรกก็ดังมากๆดังเบิดเมืองเบิดเบิดบานเบิดเมืองเขาสอน มู ก็มาตุ่มมาห่ม น้องๆในวงการก็มาตุ่มมาห่ม พอซื้อมาเอากระแสน้ำกันนั่นแหละคอยก็บ่เคยว่าไว้ล่ะคอยคอยก็บ่เคยคิดใส่มองคอยก็บ่เคยคิดไม่แต่คิดเลยว่า ก่อกระแสเราไม่นี่มีแต่คิดมีแต่บอกว่าเออแบ่งคนเรามันก็ช่วยกันเนาะคนเรามีขึ้นมีลงอนาคตเราอาจจะต้องไป อาศัยคุณก็ได้ใครเข้ามาเราก็ต้อนรับหมด อะไรเงี้ยใครเข้ามาก็แก๊กๆมาถ่ายคงถ่ายคลิป เอาเหล็กตรงเหล็กติ้งจากเราเราก็ไม่เคยว่า เพราะสมัยก่อนต้องบอกเลยว่าการทำคลิปวิดีโอนะ ช่วงหนึ่งมุกไข่กับว่ามันผู้ไข่ระเบิดคนเบิงคักเบิงแน่ช่วงหนึ่งอ่ะอืม ถ่ายนาริตาถ่ายนั่นนี่ คนเบิงคัก ข่อยเลี้ยงลูกเลี้ยงอย่างคนเบิงคักตะกี้คนดูจริงๆติดงอมแงมไปแหละ พลังผู้ดีมากมาถ่ายเอานาริตาถ่ายอย่างเขาก็ไม่เคยว่าให้เทียนะเอาไก่ถ่ายเบอร์ เลี้ยงในตามมานักเอฟซีนี่ล่ะ คอยเลี้ยงเลี้ยงคอยเลี้ยงลูกผู้เดียวเขาก็อย่างได้พี่น้อง แบบว่า คือยังมาแบบนี้สิ อ่าสมมติสมมติเอาลูกสมมติเอาลูกมาเล่นมาอย่างสิบอก คอยเนี่ยว่าจะเป็นต้องมีพี่เลี้ยงเลยซ้ำคือจังข่อยเราข่อยมันทั้งหูจังหวะลูกไหมเรารู้จังหวะลูกว่า เหมือนเรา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 เลี้ยงลูกสองคนใช่ไหมอยู่ในบ้าน ลูกคนหนึ่งจะอาบน้ำลูกคนหนึ่งจะเล่นของเล่น เราจะอาบน้ำให้ลูกยังไงโจทย์ของคุณคือ โจทย์ของคุณคือคุณมีลูกสองคนคนหนึ่งสองขวบคนหนึ่งห้าขวบทั้งสองคนนี้ยังต้องอาบน้ำให้อยู่ อ่าอาบน้ำให้พี่ก่อน อาบน้ำให้ตาก่อน อาบน้ำให้ตาแล้วก็เปิดประตูไว้ เอาของเล่นไม่ โตเกียวเล่นอยู่หน้าห้องน้ำ อันนี้เป็นหน้าห้องน้ำโตเกียวก็เล่นของเล่นอยู่ก็แค่หน้าห้องน้ำเราก็จะมองเห็นว่าลูกเราเล่นของเล่นอยู่เราก็อาบน้ำให้ในแต่ กลับการทีเนี้ย ประตูปิดไม่ได้น้องจะร้องไห้ ไม่มีใครดู แม่นกแม่แม่นกกับว่าท่านตื่นนะเวลานาตีว่าท่านตื่น อันนี้อันนี้เทคนิคของเราเนาะ เปิดประตูไว้ของเล่นเขามันก็เล่นอยู่หันหลังมันก็เบิ้งมันมันเห็นหน้าเขามันก็เล่นอยู่หันสลับกันมันเอื้อยเลี้ยวเอื้อยกับไปเอื้อยกับ ไปเล่นโทรศัพท์ถาเล่นอันนั้นอันนี้ถาบาดลูกอ่ะน้องก็มาอาบบัดนี้ แล้วก็ ออกมาบัดนี้เสร็จอันนี้คือเสร็จอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จปุ๊บ แล้วเราถ้าเกิดพ่อจะอาบน้ำเองล่ะ คำถามคือถ้าเกิดพ่อจะอาบน้ำเองไม่มีใครเลี้ยง คุณจะทำยังไง โจทย์ของคุณทำยังไง โจทย์ของคุณหนึ่งโทรหาคนมาดูลูกให้ก่อนแล้วจะไปอาบน้ำ สองคุณมีโจทย์อะไรไหม ของข่อยคือข่อยบ่โทษ ข่อยใช้ข่อยใช้เทคนิคคือ ข่อยอาบก่อนลูกทั้งสองที่ตื่น ตัวข่อยเองน่ะ มันเลี้ยงถ้าถ้ามันมันเลี้ยงมันเลี้ยงง่ายมากแต่ว่าเลี้ยงจริงก็อาจจะยากกันเนาะแต่ว่า ในวันที่เรามีเวลาเลี้ยงอันน้อยนิดมาสามสี่วันเนี่ยเราก็อยากทำเองหมดทุกอย่างอันนี้พูดถึง part เราในระยะสั้นที่เรามาเลี้ยง อาจอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปตลอดเวลา ตื่นขึ้นมาอาบตัวเองก่อน แล้วเวลาเสร็จจากลูกปุ๊บไม่มีใครดูต่อมันก็จบไหมแต่ถ้าเกิดคุณอาบลูกทั้งสองเสร็จแล้วเด็กสองคนนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้มันเด็กเกินถ้าคุณพ่อปิดประตูอาบน้ำปุ๊บ เราก็เป็นห่วงแต่ถ้าเกิดเราอาบเสร็จแต่งตัวหล่อเสร็จแล้วพร้อมถ่ายคลิปอะไรเงี้ย เราก็อาบลูกสองปุ๊บเราก็ไม่มีเขากับเขาต้องมีหนีเวลาไหม บางเล็กๆน้อยบางบางทีบางบางคนจะทำให้วุ่นวายคอยเห็นบางอย่างเนาะ มู่ข่อยจังสิ เลี้ยงลูกมู่ข่อยมู่ข่อยเลี้ยงลูก กระโพดลงเฟซอันนี้นู่น อันมาเบิ่งลูกให้แน่เสียอาบน้ำนะนี่ก็แล้วคือว่าอาบก็ลูกสิตื่นวะเออก็คือว่าอาบก็ลูกสินี่ หรือถ้าเกิดว่าหรือว่าเตรียมเอาไว้กับกระจังอาบเพราะเราเราเป็นคนเลี้ยงลูก มันเวลามันมีต้องมีเนี่ยเนาะบางคนไม่ได้อาบน้ำเลยต้องรอลูกนอนบะ ต้องถ่าลูกนอนเวียนทั้งสองสองคนตอนบ่ายจังสิจะอาบก็มี อันอย่างนี้ก็มี ไม่เนี่ยไม่ใช่หรอกสมัยก่อนเราเลี้ยงเรามีประสบการณ์โชคดีที่เรามีประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องมาก่อน สมัยก่อนเลี้ยงน้องก็เลี้ยงสองคน พ่อไปทำงานแม่ไปทำงาน ทั้งลางทั้งลางกลทั้ง อันนี้นู่นทั้งลางดักนั่นนี่ ตะกี้นี่ล่างเข้าไปแล้วอย่างล่างเล็บเขานี่โอ้ยล่างเขาก็ไปคิดอย่างเขาก็เป็นล่างเขาเอา อันเด็กหน่อยเนาะ ท้องคำเด็กหน่อยไหมมันก็จะเป็นก้อนเป็นคุยเป็นอย่างกับเขาเล็บเขาเบิร์ด เห็ดเห็ดเบิร์ดทุกอย่างพี่น้อง ขันคนเนี่ยนะ ขันค่อย ขันคนบ่ายบ่ายเล็กหน่อยเป็นมันเมืองออกไง ต้องให้ข่อยที่ท้ายคลิปเหรอเพื่อนก็จะว่ามัว จะบอกว่า มันเลี่ยงดีแล้วมันถ่ายคลิปเนาะ แต่เขาเหลียวเบิ่งการบายจับลูก มันสิเบิ่งออกด้วย มันตะบายขิ้งลูกขึ้นเนาะ คันคันบ่เคยบายไอเทียเนี่ยมันสิเบิ่งออกเลยล่ะ